เคยไหมครับที่เมื่อคุณไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่แต่เราก็ยังกังวลใจหรือไม่มั่นใจต่อการรักษาหรือถ้าหากคุณเป็นผู้ให้บริการแม้จะทำอย่างเต็มที่แล้วผู้ป่วยก็ยังรู้สึกไม่พอใจต่อการบริการอยู่ดีสิ่งนี้เนื่องจากการรักษาผู้ป่วยนั้นไม่ใช่มุ่งเน้นแต่การรักษาทางกายเท่านั้น การเอาใจใส่มีความเห็นอกเห็นใจและการสื่อสารที่ดีต่อผู้ป่วยและญาติที่กำลังมีความวิตกกังวลหวาดกลัวท้อแท้สิ้นหวังจะทำให้ผู้ป่วยและญาติมีความรู้สึกมั่นใจและสบายใจเกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้ให้บริการมากขึ้นโครงการ Care D Plus เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่มุ่งเน้นให้เกิดการบริการและสื่อสารที่ดีมากขึ้นโดยมีการจัดตั้งและฝึกอบรมทีม Care D Plus ให้เกิดขึ้นในทุกโรงพยาบาลเพื่อเข้ามาช่วยสร้างวัฒนธรรมใหม่ใช้หลักใจเขาใจเราทำหน้าที่ประสานใจระหว่างผู้ป่วยญาติและบุคลากรสาธารณสุขให้เกิดความเข้าใจลดช่องว่างทางการสื่อสารเพิ่มความเห็นอกเห็นใจตามหลักคิด Care for Life Share for Love นำไปสู่การลดความขัดแย้งสร้างความอุ่นใจความเชื่อมั่นให้กับผู้ป่วยและญาติเป็นอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงสาธารณสุขจะมอบให้กับประชาชนโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีนโยบายในการให้ความสำคัญต่อการบริการและการสื่อสารที่ดีมาโดยตลอดได้มีการจัดตั้งและฝึกอบรมทีม Care D Plus โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตามหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันพัฒนาคู่มือเจ็ดอุปนิสัยอภัยภูเบศรโดยมีจุดหมายเพื่อเป็นแนวปฏิบัติของบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลให้มีพฤติกรรมที่ดีต่อผู้รับบริการ เจ็ด อุปนิสัยอภัยภูเบศรที่ต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นได้แก่ อุปนิสัยที่หนึ่ง แต่งกายตามระเบียบของโรงพยาบาลและสุภาพเหมาะสม อุปนิสัยที่สอง ต้อนรับผู้รับบริการด้วยไมตรีจิตและมีบุคลิกภาพที่ดี อุปนิสัยที่สาม ค้นหาความต้องการของผู้รับบริการอย่างกระตือรือร้น อุปนิสัยที่สี่ ตอบสนองความต้องการอย่างรวดเร็วและตรงประเด็น อุปนิสัยที่ห้า มีทักษะด้านการจัดการความขัดแย้งอย่างเหมาะสม อุปนิสัยที่หก ให้ความคุ้มครองสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้รับบริการ อุปนิสัยที่เจ็ด มอบความรู้สึกที่ดีหลังได้รับบริการ โดยเชื่อว่าความมุ่งมั่นตั้งใจดีของบุคลากรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทุกคนที่จะให้บริการผู้ป่วยและผู้รับบริการด้วยไมตรีจิตมีความเอาใจใส่ต่อความรู้สึกแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่การมีความเชื่อมั่นลดความขัดแย้งและเพิ่มสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันตลอดไป